ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีความสนใจในเจ้าตัวของ Kept นะครับหรือว่าเก็บเนี่ยนะครับก็คือเป็นบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะเปิดบัญชีนะครับด้วยการดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับที่ชื่อว่า Kept หรือว่าเก็บเนี่ยแหละนะครับลงเข้าไปในมือถือได้นะครับแล้วก็ไปยืนยันตัวตนนะครับผมผ่านช่องทางอะไรก็แล้วแต่นะครับว่ามีวิธีการยืนยันตัวตนเนี่ยอยู่หลากหลายวิธีนะครับทีนี้มา อธิบายเมนูกันสักนิดหนึ่งนะครับผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะงงนะครับอ่ะอันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณเปิดบัญชีเรียบร้อยนะครับหน้าตาบัญชีเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมบนมือถือนะครับก็คือหน้าตาเหมือนกับแอปพลิเคชันเงินฝากของธนาคารทั่วๆไปนะครับเพราะว่า Kept เนี่ยเขาก็พัฒนาโดยทางธนาคาร Krungsri นะครับผมเขาก็จะมีเนี่ยอ่ะบัญชีนะครับบัญชีเก็บตรงนี้นะครับผมมีเลขที่บัญชีเลขที่บัญชีเนี่ยคุณสามารถที่จะโอนนะครับโดยเลขที่บัญชีเนี่ยเป็นของธนาคาร Krungsri นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณโอนจากที่อื่นนะคุณสามารถที่จะโอนเข้าเลขบัญชีนี้ได้นะครับผมเขาจะเป็นเลขของธนาคาร Krungsri นะครับถ้าเกิดว่าคุณไป search หาธนาคาร Kept หรือเก็บเนี่ยมันจะไม่มีนะครับคุณต้องโอนเข้าบัญชีนี้ที่เป็นบัญชีของธนาคาร Krungsri นะครับเมื่อโอนเข้านะครับผมบัญชีเนี่ยจะถูกเก็บอยู่ในเก็บ Kept ตัวนี้ก่อนนะครับผมอ่ะก็จะมียอดเงินอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้เมื่อสิ้นวันนะครับผมยอดเงินตรงนี้เนี่ยมันมีเกิน หนึ่งพัน บาทนะครับเกิน หนึ่งพัน บาทเมื่อไหร่นะครับผมเงินเนี่ยจะถูกเก็บไว้ในกระเป๋า Growth นะครับหรือเขาเรียกว่ากระปุกนะครับตรงนี้อ่ะจะถูกเก็บไว้ใน Growth ตรงนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวการเก็บใน Growth ตรงนี้นะครับหรือว่ากระปุกตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการที่เขาจะให้ดอกเบี้ยในอัตราพิเศษครับก็คืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็อยู่ที่คือไอตัว Kept นะครับไอตัวเก็บเนี่ยกระเป๋าหลักเนี่ยนะครับผมถ้ามันมีไม่ถึงพันนะครับผมมันจะไม่ถูกเก็บเข้าตัวกระปุกโกลโกลตรงนี้อัตโนมัตินะครับผมแต่ว่าก็คือไม่ต้องห่วงไปนะครับมันก็เป็นบัญชีเงินฝากปกตินะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยนะครับถ้าเกิดคุณอยู่ในกระเป๋า Kept ตัวนี้หรือว่าเก็บนะครับผมก็คืออัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับผมแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยปีละสองครั้งนะครับผมคือทุกวันที่ยี่สิบแปดมิถุนาแล้วก็ยี่สิบแปดธันวานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกิน หนึ่งพัน เมื่อไหร่นะครับตรงนี้อ่ะอ่ะมันจะถูกโอนเข้ากระเป๋าโกลนะครับหรือว่ากระปุกนะครับซึ่งเจ้าตัวกระเป๋ากระปุกเนี่ยมันจะเป็นอัตราดอกเบี้ยสูงมากกว่านะครับอ่าเดี๋ยวผมหาอัตราดอกเบี้ยแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะซึ่งเจ้าตัวโกลเนี่ยนะครับผมก็คืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปีอ่ะโดยที่อ่าถ้าคุณฝากตั้งแต่เดือนหนึ่งถึงเดือนที่สิบแปดนะครับคุณจะได้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเดือนสิบเก้าถึงยี่สิบสี่เนี่ยก็อยู่ที่ สองจุดสอง สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คืออัตราเฉลี่ยดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับผมว่าดอกเบี้ยเนี่ยดอกเบี้ยตัวนี้นะครับผมเขาจะคิดให้ทุกวันนะครับอ่ะสมมุติเลยนะครับสมมุติเลยคืนมีเนี่ย หนึ่งพัน บาทนะครับผมบวกด้วย หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปึ๊บอ่ะก็คือ สิบเจ็ดจุดห้า บาท สิบเจ็ดจุดห้า บาทเนี่ยเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหารด้วยสามร้อยหกสิบห้านะครับก็จะออกมาวันละสี่สตางค์ครับพูดง่ายๆเลยก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีเงินเก็บอยู่ที่ในกระเป๋า Grow นะครับหรือกระปุกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับคุณจะได้เนี่ยวันละ วันละสี่สตางค์นะครับผมคูณสามสิบวันเข้าไปนะครับผมก็คือคุณจะได้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยเดือนละ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง บาทนะครับผมซึ่ง หนึ่งจุดสอง เนี่ยถ้าคุณไม่ได้ถอนออกไปไหนนะครับผมคุณก็จะได้ดอกเบี้ยเนี่ยณวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดสอง บาทนะครับผมและอันนั้นเนี่ยพอคุณได้ หนึ่งจุดสอง บาทขึ้นไปนะครับเงินฝากของคุณเนี่ยมันก็จะกลายเป็น หนึ่งพัน กับอีก หนึ่งพันหนึ่ง กับอีกสองบาทนะครับผมถ้าบวก หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปนะครับอ่ะก็เท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้าสอง นะครับไปกลายเป็น สิบเจ็ดจุดห้าสอง นะครับหารด้วยสามร้อยหกสิบห้านะครับผมก็คือจากเดิมเนี่ยคุณได้สี่ตังค์แต่ว่าอันเนี้ยคุณจะได้สี่สตางค์กับอีกแปดเศษนะครับผมก็คืออันอันนี้ไม่ไม่ไม่รู้จะเรียกยังไงดีนะครับผมก็คือถ้าคุณเก็บไปเรื่อยมันก็จะเป็นเงินทบต้นทบดอกไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะซึ่งเจ้าตัวตรงนี้นะครับมันไม่ใช่การฝากเงินประจำนะครับผมแต่ว่ามันเป็นบัญชีที่เหมือนกับว่าคุณสามารถที่จะถอนเข้าถอนออกได้นะครับผมซึ่งก็คือบัญชีหลักของเขาคือบัญชีเก็บนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเกินพันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะถูกเข้าไปมันบัญชีของ Growth หรือว่ากระปุกนะครับผมซึ่งเวลาโอนออกเนี่ยถ้าเกิดว่าเงินในเจ้าตัว Kept เนี่ยมันไม่มีนะครับมันจะมันจะมาแคะในกระปุกให้อัตโนมัตินะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยคุณสามารถถอนเข้าถอนออกได้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะครับก็เหมือนกับว่าแทนที่คุณจะเอา เงินเดือนของคุณหรือว่าเงินฝากของคุณเนี่ยจะเก็บไว้ที่บัญชีเฉยๆเนี่ยบัญชีนิ่งๆเฉยๆอะไรของคุณเนี่ยแนะนำว่าให้มาเก็บที่เจ้าตัว Kept หรือว่ากระปุกอันนี้นะครับผมแล้วมันก็จะโอนเข้าเจ้าตัว Grow เจ้าตัวกระปุก Grow เนี่ยโดยอัตโนมัตินะครับผมแล้วคุณก็สามารถที่จะถอนเข้าถอนออกได้นะครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปใช้บริหารอะไรนะครับหรือว่าไม่อยากฝากประจำอ่ะก็คือหรือว่าไม่อยากมีความเสี่ยงในการเล่นหุ้นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงนะครับผมก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับตรงนี้อ่ะก็หนึ่งในนั้นก็คือของ Kept ตัวนี้นะครับยังมีอีกหลายตัวนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยทยอยแนะนำให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับตรงนี้อ่ะสำหรับตัว Kept ตัวนี้เนี่ยผมลองใช้ดูแล้วนะครับผมก็คือมันจ่ายดอกเบี้ยให้ทุกวันนะครับแต่ว่าดอกเบี้ยนั้นน่ะดอกเบี้ยตัวนั้นมันจะขึ้นเป็นยอดสะสมก่อนนะครับแล้วก็จะจ่ายให้ในวันที่ยี่สิบแปดของเดือนนั้นๆนะครับก็ใครสนใจนะครับก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับผมแล้วก็ไปทำการยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ลองเก็บดูครับรับรองว่าการเก็บเงินเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องสนุกไปเลยก็ได้นะครับ